สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ดูหมายตกปลานะครับที่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดสระบุรีนะก็เป็นหมายที่วิวดีนะครับอากาศดีมากช่วงนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับก็เลยจะพาท่านผู้ชมไป ดูกันนะวันนี้ผมก็ไปกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของผมเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะหมายจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปรอติดตามรับชมกันดูครับ ผมก็ได้ขี่เข้ามาในปั๊มนะครับกะว่าจะเติมลมนะเราจะเติมน้ำมันนะครับแต่พอดีว่า มันเสียนะครับเครื่องเติมลมเสียก็เลยจะจะวนออกไปอีกปั๊มหนึ่งนะเดี๋ยวไปเติมน้ำมัน ที่ปั๊ม ข้างหน้าเลยละกัน
เติมได้อยู่ไหมครับ ร้อยหนึ่งครับเก้าห้า สแกนจ่ายนะครับ
หมายแรกนะครับ ผมก็จะไม่ได้ปัก ให้ถึง ตรงหมายเลยนะ เพราะว่าถ้าผมปักหมุดเอาไว้ตรงหมายเนี่ย มันจะพาไปทางอื่นนะครับ ผมจะปักเอาไว้แค่หน้าซอยนะครับ ก็เลี้ยวตามผมมานะครับ เลี้ยวซ้ายมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะเจอทางรถไฟนะ ก่อนถึงทางรถไฟก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับ เราก็จะเจอหมายแล้วนะครับ หมายก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะ หมายที่ผมตกประจำนะครับ ก็จะขี่รถเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จน เกือบจะถึงต้นไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ขี่เข้าไปยาวๆก่อนเลย แล้วผมก็ได้ขี่เข้ามาอีกนะครับ ก็เจอนานานั่งตกอยู่นะครับ เยอะเลยนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ นี่ก็เป็นหมายตกได้รอบนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำตะกุดนะครับ วิวดีมากเลยช่วงเย็น ผมก็จะพามาต่ออีกหมายหนึ่งนะครับ อีกหมายนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำศาลากลางนะครับ หรือว่า คลองเพียวนะครับ ที่คนสระบุรีเรียกกันนะครับ ก็จะขี่เข้าไปทางไปศาลากลางเลยนะครับ ก็สำหรับหมายที่สองนะครับ ช่วงนี้มันก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ เพราะว่า น้ำยังมีความแบบ เหมือนมีสารเคมีลงมาอยู่จากทางต้นน้ำนะ ปลาก็เลยยังไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานนะครับ ของ จังหวัดสระบุรีที่สวยมากจริงๆนะครับ แต่ผมจะพาขี่รถไปเที่ยวเล่นดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นการพามาดูหมายนะ ที่อยู่ใจกลางเมืองสระบุรีนะ เป็นหมายที่บรรยากาศดีมากๆนะครับ